จากขนมปังก่อนเลยใช่ไหมขนมปังเราสดใหม่มากเลย
ครับผม
อ่ะ
ยังไงนะครับเชฟครับ อันนี้เชฟนี่เชฟอะไรนะครับชื่ออะไรนะเชฟเอเชฟเอ
เอ๋
เอบอกว่าให้เอาเนยทาก่อน
ทาเนยก่อนเลยชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ใช่เขาจะบอกว่าชอบแบบให้ชุ่มๆแบบ
อยากให้ฉ่ำๆเลยใช่ไหม
เพราะว่าไอเนยตัวเนี้ยมันจะละลายเข้าไปตอนที่เราไปอบ
อ่า
เห็นไหมสงสัยใช่ไหมว่ารู้ได้ไง ถามเชฟ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยทำอาหารทานที่บ้านถ้าไม่ใช่ตอนที่แบบฟิตหุ่นจัดๆอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยได้ทำทานเลยแต่ว่าเวลาเราจะทำเคยทำขนมไปครั้งหนึ่งเราเละเทะมากเลยที่บ้านอันนี้คือยากจริงทำขนมอ่ะ
ตอนนี้
อุ้ย และที่สำคัญเวลาเราทำเบเกอรี่ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าวัตถุดิบไม่ครบอ่ะมันจะหงุดหงิดมาก
ใช่
มันจะหงุดหงิดมากเวลาแบบเฮ้ยขาดนี้ขาดนี้เอาจะใช้นี่เปิดตู้เย็นไปไม่เจออีก
มาที่นี่ครบจบที่เดียวเลย
มาที่นี่ครบหมด จริง นี่
แฟนคลับบอกว่าทาเก่งเนาะ
ทาเก่งเนาะ ทาเก่ง อะไรนะทาเก่งทาเก่ง <laughs> โอเค แรงงานเลย
หลังจากที่ทาเนยเสร็จแล้วนะคะเราจะนำขนมปังที่น้องแจมทาเนยไปแล้วใส่ในตู้อบ
ครับ
กี่นาทีคะเชฟ
กี่นาทีครับเชฟ5 นาที
5 นาที
5 นาทีถ้ารอยเนี่ยนี่หมดนะผมกินเล่นๆนะหมดเลยนะ
ทีนี้เราก็ ติ๊กต่างนะคะ ว่าเสร็จแล้วอันนี้คือแบบที่อบ 5 นาทีเรียบร้อย
ครับอ่ะ ถ้าอบเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่เนยก็จะเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลย อันนี้เป็นขนมปังที่เราคว้านออกมาแล้วก็ไปวางไว้
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปยังไงนะครับเชฟ
แต่งหน้า
แต่งจะเป็นขั้นตอนของแต่งหน้า อะไรนะ วิชาเชฟ ก็ไม่เป็นเชฟสิ วิปครีมอันนี้นะเชฟ เชฟครับมันต้องอยู่ตรงไหนครับ
สวยเลยค่ะ
เดี๋ยวผมลุ้นว่ามันจะล้มหรือเปล่าตอนนี้ ยังไม่ล้มเนาะ
ไม่ล้มค่ะไม่ล้ม
โอเค ต่อไปเราก็สามารถแต่งได้เลยใช่ไหมครับ
ทีนี้ขั้นตอนการแต่งหน้าแล้วนะคะตอนนี้
ใช้มือได้ไหมใส่ตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ ใช้อะไรก็ได้ ฮะแซ่บหลายๆค่ะ เมื่อวานมีใครกลับไปเป็นไข้ไหมครับ ไม่มีใช่ไหม เข้าใจป่วยใจใช่ไหม มันจะลงใช่ไหมครับ อะไรดี ร้อนๆแบบนี้ผมว่าต้องอย่างนี้เอากีวี
กีวี
อะไรดี เมลอนเมลอนอยู่ไหนอ๋อ ฝากดีกว่า ไปดูมาจากไหนเมลอนอะไร ไม่มีหรอกเมลอนมีแต่แจมลอน นี้
ต่อด้วยมัชเมลโล่
นี้ เฮ้ย สตรอเบอรี่ ใช่ อะไรนะ อยากกินกล้วยไม่อยากกินเมลอนแล้วเหรอ เต้นเมลอนให้ดูดิ โอ้โห วันนั้นไม่ได้ตั้งใจครับเต้นไม่เป็น เต้นตามเพื่อนเต้นตามเพื่อน เต้นเมลอนโอนด้วย อ่ะ เปิดน้ำไปก่อนใช่ไหมครับ ปึ๊บ ใส่ดอกไม้ได้ไหมครับหรือว่าดอกไม้ที่หลัง ดอกไม้ที่หลัง เอ๊ ราดเลย น้ำผึ้งธรรมชาติไม่เป็นไรกินได้ ยังไงเชฟให้มันสวยอย่างนี้นะนี่ไงนี่ นี่ อันนี้คือดอกกุหลาบเข้าไปเลย
อ่า
ประมาณนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยจ้าเสร็จแล้ว สำหรับบริก